ทุกคน วันนี้มีเรื่องเล่า <laughs> สิเว้าพื้นเจ้าของสู่ฟัง มื้อนี้พาผัวไปเปลี่ยนฟิล์ม ฟิล์มหน้าจอโทรศัพท์เพิ่นแตก บัดนี้ก็เลยหิวข้าว ก็เลยบอกเพิ่นว่าแวะกินส้มตำก่อน รู้สึกอยากกินส้มตำ เพิ่นเลยว่าเพิ่นอยากกินแมคโดนัลด์ ก็ซั้นก็แยกกันกิน เดี๋ยวพาคุณกินก่อน เพิ่นว่า ก็เลยพาเมียกินส้มตำข้างนอกก่อน ก็เลยไปสั่งส้มตำโคตรทะเลเดือดกิน กะเผ็ดกะแซ่บกะจัดกะจ้านนี่ล่ะ ก็คือบ่มีตอนบักหุ่งจักตอน ก็คือที่มันแสบออกฮ้อนปากคือ มันมีตั้งแต่กระเทียมพริกล้วนๆ กระเทียมเยอะมาก มันถึงได้แสบฮ้อนปาก แต่ก็แซ่บจัดจ้านเขาล่ะ สมชื่อมันนั่นล่ะ บัดทีนี้กินแล้วแล้วเนาะ ก็เลยพาผัวไปเฮ็ดโทรศัพท์ ก็เลยมันใช้เวลาโดน ผัวก็หิว ก็เลยพาผัวลงมากินก่อน ก็เลยบอกเขาว่าเดี๋ยวสิพาผัวลงมากินข้าว ฟิล์มอีหยังคือมาแพงโพดโพแท้ ตั้งแต่เกิดมาบ่เคยเฮ็ดฟิล์มหน้าจอโทรศัพท์แพงโพดโพปานนี้ 790 ค่ะ ว่ามันกัน UV ว่าซั่นว่า มันต้องอบอิหยังเขาแสงสีฟ้าอิหยังเขาน่ะ โอเค เฮ็ดไป แต่เขาก็เฮ็ดดี เฮ็ดดีอีหลีค่ะ เฮ็ดดีมากๆ บัดทีนี้ก็เลยพาผัวลงมากิน มานำผัวย้อนหิว บ่อยู่ท้องดอก <laughs> มันบ่อยู่ท้อง อีนี่กินจุ ก็เลยลงมากินเฟรนช์ฟรายกับเพื่อน กับผัว เพื่อนว่าซั่น ลงมากินเฟรนช์ฟรายกับผัว พอพากัน ผัวก็กินเบอร์เกอร์นั่นล่ะ กินบิ๊กแม็กเพิ่นนั่นล่ะ บัดทีนี้กินแล้วเราก็เลยพากันขึ้นบันได บันไดเลื่อนขึ้นไปชั้นหนึ่ง เพราะมันอยู่ชั้น G ร้านแมคโดนัลด์ ขึ้นไปชั้นหนึ่ง พอขึ้นชั้นสอง เปลี่ยนบันไดเลื่อนไปขึ้นชั้นสอง พอตอนขึ้นชั้นสอง เจ้าของบัดก้าวขึ้นบันไดก่อนผัวขั้นหนึ่ง ผัวเลยได้อยู่ข้างหลังเจ้าของอีกขั้นหนึ่ง บัดทีนี้บังเอิญมันก็บ่มีไผดอก มีเจ้าของสองคนผัวเมีย แนวยืนข้างหลังเมียเนาะ จักสิออนซอนหยังเมียล่ะเนาะ เพิ่นมักให้เมียไว้ปล่อยผมยาว แล้วก็ใส่ชุดกระโปรง เพิ่นมักแบบนั้น แล้วก็แต่งหน้าทาปาก เพิ่นมักแบบนั้น แต่ว่าใส่แมสก็บ่มีเหตุผลที่เมียต้องแต่งอะนะ เพิ่นก็เลยเบิ่งแต่ข้างหลังเมียล่ะ แนวยืนซ้อนหลังบันไดขั้นหนึ่งเนาะ อยู่ข้างหลังเมีย แล้วมาจับตูดเมียบัดนี้ เมียละตดสูดให้ดมบัดนี้ <laughs> เสียงเบา แต่ระดับกลิ่นทำลายล้างมาก ปรมาณูชั้นดีนี่เอง ผัวถอดแมส ชักแมส ฮู้ เหม็นมากสุ ว่าซั่นมันว่า แล้วคิดอยากหัว จนว่าสุดบันได กลิ่นก็ยังบ่หายเหม็น ย่างยามใดก้าวยามใดกลิ่นออกห่วยๆ อยู่ ผัวจนส่ายหัว บัดทีนี้สิไปสวนกับทาง ผู้อื่นสิขึ้นชั้นสาม ละดึงเมียไว้ว่าอย่าเพิ่งไป ให้เขาเดินไปก่อน เพิ่นย้านคนอื่นเหม็นกลิ่นตดเมีย <laughs> เพิ่นละว่าเดี๋ยวคนอื่นรู้ว่าข้างในท้องเมียผมเสียมาก ว่าซั่น เพิ่นละเว้าไป